ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำไมกรมฝนหลวงต้องทำฝนในฤดูฝนด้วยนะ <laughs> จะบอกให้
ฤดูฝน
ต้องทำฝน
แม่กลอยกระจายอยู่ในฟ้าสูงและลิบลิว
และนี่คือ
เหตุผล
สังเกตว่าในฤดูฝนขณะนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรยังคงขึ้นบินทำฝนอยู่ทุกวันมิได้หยุดหย่อนทำไมเป็นเช่นนั้นมาฟังท่านอธิบดีเฉลย
ฝนหลวงต้องทำทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน เวลามีความชื้น เวลามีเมฆ มีฤดูฝน มีความกดอากาศเข้ามา สมมติในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มันไม่ใช่ตกลงทุก ทั่วพื้นที่ บางพื้นที่เมฆมาเยอะแต่ไม่ตก
นั้นก็คือฝนตกไม่ทั่วฟ้านั่นเอง
เปรียบประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือมีความชื้นความกดอากาศเข้ามา แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะตกทุกจังหวัด เพราะไอ้จังหวัดที่มีเมฆและฝนไม่ตก กับจังหวัดที่มีเมฆและฝนตก ไอ้จังหวัดที่มีเมฆและฝนไม่ตกมากกว่าจังหวัดที่มีเมฆและฝนตกนะ
จุดนี้จึงต้องใช้วิธีและเทคนิคที่เรียกว่าการแกล้งเมฆหรือการดัดแปรสภาพอากาศนั่นเอง
ไอ้เมฆมาแล้วฝนไม่ตกเป้าหมายเรา นั่นคือเป้าหมายเรา แล้วในตัวเมฆนั้นมันไม่มีพลังงานพอที่จะทำให้ฝนมันตกหรือฝนมันตกมาก เพราะฉะนั้นฝนหลวงเนี่ยก็เอาสูตรทางเคมีเนี่ย ขึ้นไปเลี้ยงไอ้อ้วนแล้วก็โจมตีจะได้น้ำเยอะ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
เราทำงานทุกวัน
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าปัจจุบันเราจะหาน้ำจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวไม่ได้แล้วขอรับ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
เราทำงาน
ทุกภาค
สนุกจริงนาเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืนไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนแต่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย ข่าวดีๆกับพี่คำรณการเรียกฟ้าเรียกฝนทุกคนทำไม่ได้แต่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเขาทำได้จริงๆนะ <laughs> จะบอกให้สนุกจริงนะเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่